ครับร้านอาหารพื้นบ้านนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ที่เราเข้าใจแต่ที่นี่เป็นร้านสุกี้นะครับ ชื่อฉลวยโภชนา ซึ่ง ดำเนินกิจการมา เกือบ60 ปีนะฮะตอนนี้เป็นรุ่นชั่วลูกแล้วลูกทำกิจการต่อ ก็ความเป็นมาของร้านเนี้ยสูตรสุกี้เขาเนี่ยสุดยอดนะฮะ สุกี้ของญี่ปุ่นเลยนะฮะสูตรญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกที่สองเนี่ย ก็เป็นกุ๊กญี่ปุ่นนะฮะได้มาให้ความรู้สูตรสุกี้ ของแท้เลยฮะที่จังหวัดนครนายกนี่ก็คือร้านฉลวยโภชนานะฮะ เป็นสุกี้ดั้งเดิมนะฮะแล้วก็ได้รับความนิยมมาตลอดนะฮะก็อร่อย นะครับขอแนะนำที่หนึ่งนะฮะ
ถนนอะไรพี่ตรงนี้
ถนนสุวรรณสอนนะครับ อันนี้คือถนนสุวรรณสอนจากหินกองมาไปจนถึงอรัญนะฮะเรียกว่าเส้นเนี้ยถนนสุวรรณสอน ร้านนี้ที่ตั้งจากจังหวัดนครนายกประมาณ 5 กิโลครับ จากข้ามแม่น้ำนครนายกมาตรงมาทางปราจีนบุรี ใช้ระยะทาง 5 กิโลเมตรนะฮะ ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะเวลาท่านมาจากนครนายกมาปราจีน นะครับ จะตรงข้ามกับวัดปทุมวงศาวาสหรือวัดบ้านใหม่นะครับ อยู่ในเขตอำเภอปากพลี ตำบลเกาะหวาย นะครับ ที่นี่นะครับ
อาหารแนะนำพี่อะไรครับ
ที่นี่เป็นขึ้นชื่อก็มีแคบหมูนะครับ
แคบหมูอะพี่
หมูสะเต๊ะ แล้วก็มีสุกี้และยำต่างๆนะครับยำเนื้อยำเครื่องในยำไก่นะฮะ ยำทะเล นะฮะเป็นอาหารยำว่างตอนกลางวัน